มอร์เรลล์ ออกมาโว จะจัดการสอนมวยเบนาวิเดซ โดยล่าสุดนั้นเดวิดมอร์เรลล์ แชมป์เฉพาะกาลของ ดับเบิลยู บี เอ ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทได้ออกมาเปิดเผยผ่านรายการ ProBox TV ว่า เขามีแค่เกมรุก เกมรุก เกมรุก ผมจะฉีกหัวเขาออก และจัดการเขาให้สิ้นซาก เบนาวิเดซเขาไม่รู้ว่าต้องเคลื่อนไหวอย่างไร เขาไม่รู้อะไรเลย เขาเดินไปข้างหน้าตลอดเวลา คุณจะสังเกตเห็นถึงความแตกต่าง เขามีเพียงสิ่งเดียวคือการรุก ไม่มีการป้องกันตัว ไม่มีการบล็อก กลยุทธ์เหล่านั้นเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดว่า ผมจะสร้างความแตกต่าง ผมจะสอนมวยคุณ เชื่อผม ให้พวกคุณดูผม เด็กคนนี้เบนาวิเดซจะต้องจบชีวิตในโรงพยาบาล เดวิดมอร์เรลล์กล่าว สำหรับทางเดวิดมอร์เรลล์และเดวิดเบนาวิเดซ พวกเขามีคิวขึ้นชกฟาดปากกัน ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ที่ทีโมบายอารีนาในรัฐเวกัส ถ่ายทอดสดผ่านทาง Prime Video พี พี วี ดอท คอม สำหรับผู้ชนะในไฟต์นี้ก็จะมีสิทธิ์ในการขึ้นชกชิงแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียว ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทกับทางผู้ชนะระหว่างอาเธอร์บิทวีเยฟและดิมิทรีบิวอร์ซึ่งพวกเขาจะชกกันในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียนั่นเอง